ก็วันนี้จะมาอัปเดตนะครับ เป็น วันที่สองนะฮะที่ เราได้ทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะฮะว่า ปฏิกิริยาของเขานะฮะเป็นลักษณะแบบไหนของ อี พี สองฮะ นี่เรามาดูปฏิกิริยาของน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเรานะครับ ที่เราทำไว้นะฮะอันนี้ก็คือ อี พี สอง วันที่สองนะครับ ตอนนี้จุลินทรีย์ของเราก็คือผมได้เขย่าขวดนะฮะ ก็คือ ในเมื่อตกตกตะกอนแบบนี้นะครับ เรากลับขวดนะครับ เพื่อให้ตัวจุลินทรีย์เนี่ย ได้ทำงานนะฮะทำแบบนี้ทุกขวดนะครับ ทำอย่างนี้ทุกขวดเลย เพราะว่าจะให้ตัวจุลินทรีย์ทำงานแตกตัวได้เป็นอย่างดีนะครับ และเราก็จะมาดู ในวันถัดไปนะฮะว่าปฏิกิริยาของเขา นะครับ ที่เมื่อโดนแสงวันนี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีแสงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน นะครับ หน้าฝนก็ จะ อึมครึมหน่อยนะฮะแสงน้อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าพอมีแสงสักหน่อยก็คงจะ เริ่มทำงานนะฮะ พร้อมกับ ตัวไข่ ที่เราผสมเข้าไปเนี่ย เพื่อเป็นอาหารของตัวจุลินทรีย์นะครับ ทำแบบนี้ทุกขวดนะฮะ เราจะเว้นระยะห่างประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็จะมากลับอีกทีหนึ่ง โอเค วันหนึ่งเราจะ มากลับถ้ามีเวลาจะมากลับประมาณอย่างน้อย วันละสองครั้งนะครับ ถ้ามีเวลาก็สามครั้งต่อวันก็ดีนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตใน อี พี ต่อไปนะครับผม